สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลูกชาวนานะครับ ก็วันนี้ จะพาท่านผู้ชมนะครับมาเปลี่ยนประกับแฮนด์เครื่องตัดหญ้านะครับเพิ่น ใช้งานไปแล้วก็ ตอนแรกก็ ตัว แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ มันหักนะครับ แล้วก็ พอคลายน็อตไปก็ ก็จะ เอาประกับด้านบนออกนะครับ ก็ น็อตก็ขาดนะครับ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ก็สั่งซื้อของมาเรียบร้อยนะครับ ของใหม่นะครับ เพราะว่าของเก่ามันก็ น็อตขาดนะครับ แล้วก็ เจาะซ่อมน็อตหลายครั้งนะครับ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ มาดูวิธีการการทำนะครับ ก็อันดับแรกนะครับก็ เอา ประแจนะครับ แจตัว L นะครับ ขนาดสี่มิลนะครับ คลายน็อตออก นะครับ ทั้งสี่ตัวนะครับ ปัญหาที่เกิดบ่อยนะครับ ก็ประกับ ที่ใช้นานๆนะครับ ส่วนมากนะครับ คือเวลาคลายน็อต ข้างในน็อตจะเป็นสนิมนะครับ แล้วก็จะขาดง่ายนะครับ นี่น็อตก็หวานนะครับ แล้วก็ส่วน อีกอย่างหนึ่งก็คือน็อตมันหวาน ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ต้องใช้ ครีมล็อกนะครับ ครับ นี่ครับก็คือพอใช้นานนะครับ น็อตมันจะขาดนะครับ แน่นมากนะครับ มันก็จะขาดนะครับ ครับ มาดูครับข้างในนะครับ เมื่อก่อนมันก็ถอดนี้ครับน็อตก็ขาดหมดนะครับ คือแปด นะครับของเก่าก็ น็อตมันขาดนะครับก็เลยต้องเจาะ ร้อยสกรูใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ น็อตขาดอีกสองตัวนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับ นะครับของใหม่ สั่งมา จากแอป Lazada นะครับ แรกนะครับใส่ลูกยางนะครับ ใส่กับ ยึดกับแกนนะครับ แล้วก็ใส่ประกับตัวบน นะครับเพื่อป้องกัน น็อตเป็นสนิมนะครับก็ทาจาระบีนะครับ กันไว้นะครับ เดี๋ยวพอนานๆไปถ้ามีปัญหาแล้ว เราหมุนน็อตออกน็อตจะขาดอีกนะครับ ขันให้แน่นนะครับทั้งสองตัวนะครับ ขันแน่นแล้วครับแล้วก็พลิก ตัวก้านนะครับ ต่อไปก็ใส่แขนนะครับ ใส่ตัวคันเร่งนะครับแขนคันเร่ง ใส่จาระบีก่อนครับน็อตทุกตัว ขันให้แน่นทั้งสี่ตัวนะครับ อย่าขันแน่นมากนะครับ เพราะถ้าขันแน่นมากบางทีแรงคนไม่ ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะทำให้น็อตขาดได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ โยกดูแขนจับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็ ไม่มีการหลวมการคลอนนะครับ ก็ เสร็จนะครับ ก็ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมช่องลูกชนานะครับ ถ้า สนใจ คลิปต่อๆไปก็กด ติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ